สวัสดีครับ โอ้ย เอา มันน่าจะตัดเข้าช่วงนั้นให้เลยมั้ง ไม่แน่ใจลองดูก่อน ดูมันจะใช่นะ นี่ไง อยากให้ช่วยไหม อย่าฝืนตัวเองมาก ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
頼む。一緒に戦おう。逃げていてもここまでだ。遺言は決まった？もう遅い。行くがいい。
คนเดียวก็เอาอยู่อ่ะ แค่คนเดียวยังเฟี้ยวเลย แค่นี้เองเหรอ ตรวจสอบอุปกรณ์ ถ้าคุณชอบแบบที่ผ่อนคลาย ตื่นเต้น ผ่อนคลาย เป็นหัวข้อที่ดูท้าทายแฮะ <coughs> เมื่อเสนอตัวตอบคำถามเมื่อกี้ งั้นคราวนี้ก็ถึงตาฉันบ้าง ฉันเดาว่าคำถามน่าจะเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ ดังนั้นฉันเองก็ตอบได้ เธอตัดสินใจเลย อ่านไม่ออก ฉันตอบเอง เอ้ย ไม่ ให้คนผู้เก่งอะตอบไป ถ้าคุณต้องเลือกความบันเทิงแบบหนึ่ง คุณชอบแบบที่ผ่อนคลายและหรือตื่นเต้นมากกว่ากัน ใช่ว่านับเวลาวะ คำตอบคำถามนี้ <coughs> น่าจะเลือกผ่านแบบผ่อนคลาย ทำไมเวลามันนับวะ ถ้ามันหมดไปยังไงเนี่ย โอ้ ไม่กล้าก็ไม่กล้ากดมันข้ามๆด้วย เป็นไง คำตอบเจ๋งใช่ไหม เธอลังเลสินะ เธอคงใช้ชีวิตอยู่กับปืนมากไปจนลืมแล้วสินะ ว่าความบันเทิงคืออะไร ก็แค่ไม่ทันได้ตั้งตัวน่ะ ในเมื่อมันเป็นถิ่นของวิถีแห่งความสุข ก็ไม่แปลกที่จะเจอคำถามแบบนี้ ทำไมพวกเธอทำหน้าแบบนั้น อ่านไม่ออก ชอบความบันเทิงแบบผ่อนคลายงั้นเหรอ คิดไม่ถึงเลยแฮะ งั้นไอ้ฉันก็ นึกว่าตอนพักผ่อน จะฝึกยิงปืนหรือไม่ก็ไปท้าสู้กับใครซะอีก ในสายตาของพวกเธอฉันเป็นคนแบบนั้นแบบไหนกันแน่ แบบนั้นอ่านยังไงวะเนี่ย ตอนที่ไม่มีเงินไม่มีงาน ฉันก็ชอบไปฆ่าเวลาที่ บาร์ทั้งคืนเหมือนกัน แต่นั่นเป็นเรื่องตอนที่องค์กรยังอยู่นะ ถ้าอย่างนั้น แนะนำร้านให้ไหม บาร์น่าจะให้ความรู้สึกที่ต่างไป คราวหน้าเราไปบาร์ ที่พี่ชอบกันไหม ดื่มได้แค่น้ำผลไม้นะ คิดเยอะจัง อะไรกัน จริงสิ ถ้าเป็นคำถามเมื่อกี้เธอน่าจะตอบว่ายังไง เธอจะตอบว่ายังไง ขอฉันคิดก่อนนะ ฉันชอบแบบผ่อนคลาย ฉันชอบแบบตื่นเต้น ผ่อนคลายแหละตื่นเต้นทำไม อย่างเช่นไปเล่นกับแมว ฉันเข้าใจดีเลย ฟังดูน่าสนุกจัง สัญญาแล้วนะ ไว้ แอบอู้คราวหน้าต้องพาฉันไปด้วยนะ อย่าพูดเหมือนฉันแอบอู้อยู่เรื่อยสิ เอาล่ะ ไปกันต่อเถอะ คนไปกันต่อได้นานแล้ว เดี๋ยวนี้เดินช้าเว้ย อันนี้ขี่ อันนี้เร็วกว่าเยอะ ขอเป็นด่านต่อสู้ได้ไหม ไม่เอาปริศนา puzzle ไว้นั้นไม่ไหวละ มันให้สู้แม่ง2-3 monster แม่งจบเกม เธอชอบเรื่องยุ่งยากแบบนี้เหรอ ยังไงฉันก็มีมันสมองไม่เหมือนคนบ้าบิ่นที่เอาแต่ อ่านไม่ออก โอ้ แม่งไม่สงสารคนเล่นเลย สัตว์ reset เอามันปุ่ม reset ออกเลยเนี่ย ดูก่อนมันเปิดได้กี่จุด นี่อีกหนึ่งจุด หมุน หมุนในสองทาง หมุน เลื่อนขึ้น เอาปิดทำไม ไอ้ตรงนี้ใช้การไม่ได้แน่นอน โอ้ ต้องใช้ตรงนี้ก่อน เอามันได้อย่างนี้ได้เหรอ แต่ตรงนี้มันหมุนไม่ได้อ่ะ มันก็เหมือนเดิมไม่ใช่หรอวะอะไรวะ ทางขวา ล่าง หมุน ยังไงอะเขาเนี่ย สรุปแล้ว ทำไมมันกระตุกจังวะ แหลกมากเลยอะ เมื่อกี้นี้อัดคลิปแม่งคลิปก็หายนะครับ เหี้ยมาก ต่อไปก็เหลือข้างบนสินะ ทำไงไอ้ตรงนี้วะ หมุนดิ ตรงนี้หมุนไม่ได้ แล้วหมุนมาตรงนี้อะ อ๋อ โอ้ติดอะไรเนี่ย ขออภัยนะคุณผู้ชมพัชเชอร์แม่งมัน <laughs> ยุ่งยากไปหน่อย <laughs> โอ้คราวนี้ไม่น่าได้แล้ว เราต้องพึ่งไอ้ตัวนี้แล้วคราวนี้ ซ้าย นี่ไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยยังไงวะ ขวา ขวา แค่นี้ยิงไปข้างบนเหรอใช่ไหม เฮ้ยไม่ได้อยู่ดีว่ะ อ๋อตอนเป็นระยะนี้ ยังไงต่อวะเนี่ย อันนี้ต้องเป็นทางซ้ายเอาแหละ โอ้ยากจังวะ เฮ้ยนะ ยังไงมันไปได้แต่ทางเนี้ย ต้องไปในทางนี้เท่านั้นเลย เนี่ย ต้องมาตรงนี้อยู่ดีอ่ะ นี่ต้องลงล่างอยู่ดี นะ เอ้าอันนี้ยากจริงเลยนะ เฮ้ยอันนี้พอได้ว่ะ ใช่ไหม เอ้าต้องเปลี่ยน โอ้โหผมก็ตัดเลย โอ้ยแม่ง โอ้ไม่ไหวจริงถ้าแก้เราไม่ตัดคลิปแม่งตายนะครับ ป้ายากจังวะ ไม่ใช่เล่นเลยอ่ะ โอ้โห โอ้กูเล่นเกมมาอยู่เนี่ยโอ้ อะไรก่อนเนี่ยเริ่มจากตรงไหนวะเนี่ย โย่ เริ่มจากตรงไหนวะเนี่ย เอาแล้วมันเปิดทางไหน มันเปิดตรงนี้โอเค ที่เปิดมีกี่ที่ มีที่เดียวด้วยโอ้โห ขั้นแรกเลยมันต้องไปทางซ้ายก่อนแน่นอน นั่นแหละ อันนี้ลงล่างแล้วไปไม่เป็นเลยคราวนี้ อันนี้ขึ้นบนอ่ะ อันนี้ส่องไม่ได้อ่ะ โอ้ยทำไมยากจังวะ อันนี้หมุนไม่ได้เลย วัด เราต้องชี้ขึ้นข้างบนเพื่อทำลายมันอะ ยังไงวะเนี่ย โอ้ยยากว่ะ ทำไปเล่นไป อันนี้ขึ้นบนก็ไม่รับแสงอาทิตย์ไม่ได้ อันนี้ต้องลงล่างมา ต้องหักต้องหัก ไม่ได้ว่ะ อ๋อตรงนี้มา ไปขวามา ลงไป เออ เออไปเออขวา สวย ผ่านไหม <coughs> เหลืออีกอันนึง คราวนี้ต้องเล็งไปทางนี้ว่ะ เอาได้เฉยเหรอ วัดอะไรวะงงเลย โอเคอันนี้ยังง่ายกว่าไอ้เมื่อกี้นี่อีกโอ้ ถือว่าใช้ได้อยู่ วุ่นวายชะมัด วุ่นวายจริงๆ สมกับที่เป็นที่เรามาช่วยแล้ว น้องตีไม่เข้าเลยวะ
逃げていい。
ยังไงก็ต้องตัวเอกของงาน เอ้ย ไป ปืนกล เอ็กซ์ไซส์
頭を下げ。
อาละวาดกันหน่อย
まだ終わってない。
สะใจ
ひざまず。
เอ้ย <laughs> เอ้า ยังไม่หมดอีกเหรอ
歯を食いしばりな。
ก็มาดิครับ เออ ไอ้ เฮ้ย นานๆหน่อยไม่ได้เหรอวะ วัด มันจัดให้ตามคำขอเลยเวน
働き。
นานจริง นานจริง
来なさい。勇者よ。我がたたえなさい。ひざまず。
นานตามคำขอเลย เออ
一緒に。
ฮูร่า โอ้ย อย่างมันน่ะ เสียดายจบเร็วไปหน่อยเว้ย โอ้ย ก็กลับมาชัตเตอร์เดิม อีกแล้ว ตรวจสอบอุปกรณ์ ได้หรือไง เองได้หรือไม่ คุณเคยชะมัด อ่านไม่ออก เธอนี่ตั้งคำถามเก่งจังแฮะ ตั้งคำถามที่แตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลงั้นเหรอ ฉันไม่ได้ว่างขนาดนั้นหรอกนะ การประเมินนี้มีจุดประสงค์เพื่อทดสอบลักษณะนิสัย และความภักดีของผู้เข้ารับการทดสอบ ส่วนจะแยกแยะได้ยังไงว่าพวกเขาโกหกหรือไม่ ก็แค่เปรียบเทียบคำตอบของพวกเขากับความคิดที่ฉันตรวจพบ พูดถึงเรื่องนี้ ฉันต้องขอบคุณที่ทำให้อุปกรณ์เครื่องนี้สมบูรณ์ได้ขนาดนี้ พลังแห่งเงานี่สะดวกจริงๆดีจริงๆ แต่คำถามก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษเหรอ ฉันคงบอกได้แค่ว่าพวกเธอไม่มีความรู้สึกเร่งรีบ ถึงยังไงเราก็แค่มาเพื่อ <coughs> เยี่ยมชมนี่นา แต่คำถามข้อนี้ดูเหมือนจะมีไว้สำหรับคนที่เฉพาะเจาะจง ใช่ คำถามที่กำหนดผู้ตอบชัดเจนขนาดนี้ดูเหมือนกับดักมากกว่า ระวังตัวด้วย ไม่ต้องห่วงในฐานะวิถีแห่งความสุข ฉันจะวิ่งหนีจากความสุขได้ยังไง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ถ้าคุณเสียอำนาจที่เคยภูมิใจไป คุณคิดว่าตัวเองจะมีความสุขได้หรือไม่ แย่แล้ว ทำไมถึงเป็นคำถามนี่ล่ะ ถามอะไรไม่ถาม ดันมาถามเรื่องนี้ แค่นี้เองเหรอ แน่นอนว่าฉันสามารถ อะไร อะไร สีหน้าหล่อนดูแย่จัง เป็นอะไรหรือเปล่านะ ฉัน คุณเป็นยังไงบ้าง หุบปาก แย่ละ เวลากำลังจะหมดแล้ว แน่นอนว่าต่อให้ไม่มีพลังแห่งเงา ฉันก็ยังครอบงำทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นจิตใจหรือคนหรือ เอ้ย จิตใจคนหรือสิ่งที่แปลกปลอม สนุกได้ตามใจชอบ กูไม่กดแม่ง กู กดข้ามเลย <laughs> มันนับเร็วอ่ะ มันไม่สคริปต์ให้อ่ะ <laughs> อุปกรณ์เปล่งแสงออกมา หลังจากคำตอบของจากนั้นก็เกิดเสียงดังสนั่น ไม่ใช่สคริปต์ดิ มันไม่สต็อปให้ พื้นใต้เท้าเริ่มสั่นอย่างแรง อย่างรุนแรง จากนั้น คลื่นความร้อนก็พวบพุ่งออกมา เล่นความคลื่น ฟ้าดินพลิกหมุนกลับ เมื่อทุกอย่างกลับสู่ความสงบ คุณก็พบว่าพวกคุณอยู่นอกห้องแล้ว และคุณยังถูกแบกไว้บนบ่า ใครวะไม่รู้ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ยิ้มพร้อมวางคุณลง ไม่เป็นไร ก็แค่รู้สึกเหมือนนั่งรถไฟเหาะไม่กี่วิน่ะ จนตอนนี้ใจฉันยังเต้นแรงอยู่เลย ฉันคงกระโดดสูงไปนะ เวลากระชั้นชิด คิดมากไปก็เท่านั้น ถ้าไม่ใช่เพราะเตือนก่อนจะระเบิด ฉันคงตอบสนองไม่ทัน สมกับเป็นบทลงโทษเล็กๆ เล่นเอาซะตื่นเต้นเชียว แต่ผู้ที่ก่อเหตุระเบิดครั้งนี้กลับมีสีหน้าไม่ค่อยดี นี่คือการเคารพของเธอที่มีต่อฉันเหรอ เหอ อย่าทำตัวใขซื่อ ถึงฉันจะสูญเสียพลังในการควบคุมเงา แต่สายตาก็ไม่ได้ โทฟะ ฝ่าแฝงฝ่าอ่านไม่ออก <laughs> ก่อนที่ฉันจะตอบ เธอก็เตรียมพาพวกเราหนีแล้ว ตอนที่เธอเห็นคำถามครั้งแรก เธอรู้งั้นเหรอว่าฉันจะตอบแบบโกหก โกหกเดี๋ยวนะ ใช่แล้ว ตั้งแต่ที่เธอพาพวกเข้ามาที่นี่ ฉันก็รู้ถึงความคิดของเธอแล้ว เธอคงไม่เชื่อว่าฉันในตอนนี้จะจัดการทุกอย่างได้ แต่เธอก็ไม่ควรประเมินฉันต่ำไป ขอโทษด้วย ถึงฉันสัญญาว่าจะเชื่อฟังเธอและเชื่อใจเธอแต่ฉัน เธออย่าเชื่อความเป็นไปได้อื่นมากกว่า ถึงฉันจะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ฉันก็ต่างไปจากเมื่อก่อน ต่างถึงขนาด ฉันหลอกไม่ได้แม้กระทั่งตัวเอง ค่อยๆพูดทีละคำ ราวกับว่าถ้าพูดเร็วกว่านี้ เธอจะถูกโจมตีจากคำพูดของตัวเอง ต่อให้จะรักษาสิทธิศักดิ์ศรีและอัตราของชนชั้นสูงมาตลอด แต่พลังที่หายไปและร่างกายที่ปวดร้าวยังคงทำให้จิตใจของเธอเกิดรอยร้าว ไม่ว่าจะพยายามปิดบังอย่างไร รอยร้าวนั้นก็ยังถูกพลังของเงาที่หลงเหลืออยู่จับได้ ขณะที่เธอเผชิญกับคำถามของตัวเอง ไม่สิถ้าแบบมันแค่นี้ หล่อนคงไม่เสียสติแบบนี้ จริงสิ่งที่กวนใจจริงๆแล้วคือ เห็นความลังเลของหล่อนมาตั้งนานแล้ว ท่านผู้ยิ่งทนงยอมรับความล้มเหลว ความทุกข์ทรมาน และการสูญเสียทุกอย่างได้ แต่สิ่งเดียวที่ไม่อาจยอมรับได้คือการดูถูกและความสงสารจากสหาย เธอฟังฉันนะ ฉันเคยมีความคิดคล้ายๆแบบนี้แต่ พอเถอะไม่ต้องพูดต่อแล้ว เธอน่าจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันไม่อยากได้มากที่สุดคือความเห็นใจ เอาล่ะไปห้องต่อไปกันเถอะ สีหน้าของคุณดูไม่ค่อยดีเลย จะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ ไม่ต้องห่วง สภาพของฉันมันไม่ได้แย่ถึงขั้นต้องนอนบนพื้นรอคนมาพยุง ชนชั้นสูงไม่เคยผิดสัญญา ในเมื่อรับปากแล้วว่าจะพาพวกเธอเดินชม เพราะงั้นไม่ว่ายังไงฉันก็จะทำตามสัญญา อีรถเวน เอา นี่ยังไม่จบเลยเนี่ย โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ <laughs> ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ